สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักเนาะของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ขอดูกันในส่วนของพลังงานคนที่จบไปแล้วนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เรามาดูกัน พลังงานตัวตนของชาวธาตุไฟกันก่อนนะ ขอไพ่ขึ้น Oracle Card มานะคะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่อยากให้คุณ treat ตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองเนาะ เราสามารถจะดูแลปกป้องนะคะ ตัวตนของเราได้ คุณคู่ควรสำหรับสิ่งที่มีคุณค่าเนาะ แล้วก็มันว่ามันมีพลังงานของการแบบ การที่เราต้องให้อภัย การที่เราต้องปลดล็อก ปลดปล่อยพลังงานบางอย่างออกไปบ้าง ไม่ได้เก็บทุกอย่างมาอยู่ในจินตนาการความคิดความเครียดของเรานะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ค่ะ อ่ะ มาดูกันในส่วนของพลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้นะคะ Justice นะคะ มีพลังงาน The Moon มีพลังงาน The World The Chariot นะคะ แล้วก็ The Devil รวมถึงไพ่เดทด้วย ทิศทางพลังงานตรงนี้มนว่าอยู่ในเวอยู่ใน step ของการที่บางคนน่ะ น่าจะได้มีพลังงานเดิมๆ พลังงานเก่าเข้ามา วนเวียนนะคะ ในช่วงเวลานี้ บางคนมีการจบไปแล้ว แยกย้ายกันไปแล้วนะคะ จะมีพลังงานเก่าๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วย มนมองว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุไฟเองมีแรงดึงดูดบางอย่าง นะคะ อยู่ในทิศทางที่อาจจะมีสิ่งเร้าภายนอกเข้ามากระทบจิตกระทบใจของเรา มี step ของการ planning วางแผนวางแผนนะคะ อยากจะเดินหน้าไปใน step ไหนขั้นตอนไหนเนาะ แล้วก็ มีพลังงานที่เป็นแนวทางของ The World ขึ้นมา มันว่ามันเป็นเป้าหมายการ success การประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อย่าง The Moon เนี่ยมนมองว่ามันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับคุณเองอะถ้าในเวลานี้ต้องเลือกต้องคิดต้องตัดสินใจ พอมันมาประกอบกับ Justice เนี่ย อยู่ในภาวะของการตัดสินใจอาจจะเลือกใช้ทั้งเหตุผล แล้วก็เลือกใช้ทั้งสัญชาตญาณ ความรู้สึกอะไรบางอย่างของตัวเองด้วย The World ที่ขึ้นมาตรงนี้มันว่าคุณวางเป้าหมายให้กับตัวเองและการเงินการงานชีวิตทุกอย่างเราควรเป็นใน step ไหน เพื่อที่คุณจะได้รับรู้ว่าโอเค คุณจะพยายามในรูปแบบนี้ มันถึงจะ success มันถึงจะสำเร็จในแบบที่ตั้งใจเนาะประมาณนี้นะคะ ใน way ที่เกิดขึ้น ตอนนี้มนว่ามันอยู่ในโหมดของแรงดึงดูด โหมดของเป้าหมาย โหมดของปลายทางอะไรที่มันเป็นความรู้สึกอะเออ แล้วก็การพยายามอยากที่จะตัดสินใจนะคะ ใน step ในขั้นตอน คือเราพร้อมกับการเดินหน้าก้าวไปข้างหน้าแล้วแหละว่า way เราจะเป็นยังไง แต่มนว่าคุณอยากจะ ending กับปัญหาให้ได้จบกับปัญหาหรือว่าสถานการณ์บางอย่าง เออ ให้มัน success ให้มันสำเร็จได้ในแบบที่ plan หรือในแบบที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ภาพรวมบรรยากาศทางความรู้สึกนะคะอ่ะโอเค เราไปดูกันหน่อยว่าถ้าในส่วนของพลังงานของคนที่เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะพลังงานเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน คนที่เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ขึ้น The Sun นะคะ Seven of Water เจ็ดถ้วย หนึ่งดาบ เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานสองถ้วย ในเวของสถานการณ์ที่ขึ้นมาตรงนี้มันมองว่ามันคือโอกาสทางความรักนะคะ โอกาสทางความรู้สึก พลังงาน partnership นะคะ พลังงานของความแบบ การมี commitment บางอย่างมันว่าคนคนนี้เขามองหาพลังงาน partner จริงๆ คือหมายความว่ามันว่าเขาค่อนข้างจริงจังนะ กับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในการที่เขาตัดสินใจเอ่อในการที่จะกลับเข้ามานะคะ ในชีวิตของคุณเนี่ย ฉะนั้นมนมองว่ามันเป็นทิศทางที่ค่อนข้าง work หมายถึงว่าตัวเขาเองอ่ะน่าจะเป็นคนที่เขามี choice มีตัวเลือกอะไรที่ค่อนข้างเยอะ อืม เป็นแบบแนวทางที่เรารู้สึกว่า มันมีโอกาสต่อเนื่องต่อยอดไปได้ คือเขาน่าจะมีการสื่อสารกับคุณนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ที่เยอะขึ้น มีการ communication เยอะขึ้น สื่อสารเยอะขึ้นเนาะ มี inspiration ยังไง ความรู้สึก ความนึกคิดเป็นยังไงนะคะ มันมีเรื่องของการที่จะได้เปิดใจ เปิดโอกาสคุยกันด้วย มันว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือว่า เขาอาจจะมีความแบบอยากที่จะได้เริ่มต้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์น่ะ มาพร้อมกับพลังงานการแบบอยากได้โอกาส อยากเป็น partner นะคะ อยากมี commitment บางอย่างที่จะเกิดขึ้นจริงๆ คือรู้สึกว่าไม่ได้แบบอยากมาเป็นแค่คนคุยอะไรแบบนี้ค่ะ คือเขาก็น่าจะขอโอกาสในการมาเป็น choice มาเป็นตัวเลือกของคุณด้วยก็ได้ ไพ่ขึ้นพลังงาน choice ขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับตัวคุณตัวเขาก็ต้องมาประเมินดูสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งว่า โอกาสแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยมันจะเป็นทิศทางเป็นพลังงานอย่างไรในการได้ไปต่อ เอ่อ ตัวเลือกไหนที่จะสามารถเป็นจริงได้ มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้จริงนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้มันอยู่ในทิศทางของการ success การประสบความสำเร็จเนาะ ในทิศทางที่มุ่งหวัง ในทิศทางที่ตั้งใจนะคะ การตระหนักได้ กับสิ่งที่เป็นเป้าหมายหรือมีความแบบ shining อะ ในแบบที่เป็นตัวตนของตัวเองนะคะ ในเวนี้ ในทิศทางนี้เนาะ มนว่ามันเหมือนกับเป็นเวของการที่คุณน่าจะได้เจอกับ การเริ่มต้นนะคะที่ดี inspiration ที่ดีนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีแรงบันดาลใจกับ การทำสิ่งต่างๆเนาะ การใช้ชีวิต อืม ที่เกิดขึ้น โอเค มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานนะคะ ต่อ ต่อจากนี้เนี่ย มันจะไปใน step ไหนเนาะ แล้วก็ การที่คุณจะได้รับการ take action การเข้ามามันจะเป็นรูปแบบยังไงนะคะ ทำไมเขาถึงรู้สึกในการที่แบบ อยากจะกลับเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกกัน สองไม้เท้า สิบไม้เท้า The Emperor นะคะ แล้วก็มีห้าไม้เท้า มีอะไรจ๊ะ มีพลังงาน The Hermit ถามว่าพลังงานทำไมคนคนนี้เขาถึงอยากที่จะกลับเข้ามานะคะ คนว่าเขาค่อนข้างมีความรู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองเวลาที่ อยู่กับคุณ แล้วก็เขารับรู้ได้ถึงพลังงานความต้องการที่แท้จริงของเขาแล้ว ในเวลานี้ รู้สึกดี รู้สึกมีความสุข รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวมีสถานการณ์อะไรที่บริหารจัดการได้นะคะ รู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อยากให้มีการต่อยอด ไปใน step ที่มีความมั่นคงมั่นใจกันมากยิ่งขึ้น เอ่อ ที่ผ่านมามันอาจจะมีภาวะของความ conflict ไหมคะ มีความขัดแย้ง หรืออะไรที่หลายสิ่งหลายอย่างมันยังไม่ลงตัวประมาณเนี้ย ผมว่าคนคนนี้เขาจะมีการวางแผนวางแผน ในสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็รู้สึกได้ว่าคุณนี่แหละเป็นพลังงานของ partner อืม คุณเป็นพลังงานของ partner ที่ดี แบบนั้นเลย มนคิดว่านะคะ มนคิดว่า เอ่อ มีแนวโน้ม มีแนวโน้มที่คนคนนี้เขาจะรู้สึกว่า อยากเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์สุดๆ อยากเข้ามาพยายามนะคะ รู้สึก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า เอ่อ แนวโน้มเนาะในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงเนาะ คนคนนี้เขามีแนวโน้มที่จะแสดงออกมาสื่อสารในรูปแบบไหนนะคะ มาดูซิ เก้าเหรียญนะคะ อีโก้ การที่จะกลับเข้ามาเนี่ยมันว่า มาพร้อมกับจังหวะโอกาส นะคะ การเริ่มต้นบางอย่าง คือเหมือนกับว่าเบรกไปพักไปชะลอหยุดนิ่งไป แล้วก็เริ่มอยู่ กับตัวเองได้แล้วใน step หนึ่ง รับรู้ได้คิดได้มนว่าอันนี้คือผ่านกระบวนการคิดมาแล้ว ผ่านกระบวนการตระหนักได้มาแล้วกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ กลับมาเนี่ยมนว่ามันก็ยังมีอีโก้ มีความเป็นตัวตนของตัวเองอยู่ ไพ่ขึ้นอีโก้ตรงนี้ แต่เหมือนรอในจังหวะเวลาที่ก็คงมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างแล้วในระดับหนึ่งเนาะ ในทิศทางที่เรารู้สึกว่า มันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มีพลังงานของ relationship นะคะ น่าจะมีอะไรที่รู้สึกว่าถูกใจโดนใจคุณมากยิ่งขึ้น ถ้าสำหรับการกลับเข้ามาในชีวิตคุณในรอบนี้นะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานต่อจากนี้นะคะ จะเป็นทิศทางอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคำแนะนำจากไพ่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ The Magician The Chariot นะคะ Justice มีพลังงาน Queen of Air แล้วก็มีเก้าไม้เท้า มนว่าก็ประเมินดูไปก่อน ส่องไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องแบบเหมือนกับรีบร้อนหรือว่าจะตัดสินใจอะไร มนว่าอยู่ในทิศทางของการที่คุณก็กำลังจะมีความแฟร์หรือว่าได้ตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากให้ใช้เหตุผลในการคิดในการตัดสินใจด้วยช่วงเวลานี้ น่าจะมีการ manifest นะคะ มีการดึงดูดเนาะพลังงานที่รู้สึกว่าตรงใจตรงไทยเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ถ้าตัวคนคนนี้เขาอยู่ใน plan อยู่ใน step หรือคุณสมบัติที่ปรับมาแล้วตรงกับสิ่งที่คุณอยากจะ manifest เข้ามาในชีวิตอะถ้าคุณจะเปิดโอกาสก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าในส่วนของพลังงานนะคะ ลัคนาราศีจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีชาวกันย์ ชาวกรกฎ มังกร แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ อ่ะเดี๋ยวมนขอดูพลังงานเพิ่มเติมในส่วนของ Crystal Card นะคะ Intuition นะ Safety Divinity นะคะ แล้วก็ Abundance ภาพรวมขึ้นมาเป็นพลังงานอยากให้แบบตระหนักกับอะไรหลายอย่างเนาะ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณความรู้สึกของคุณก็ได้อะไรที่มันเป็นสายที่เป็นเป็นแรงผลักดันตัวคุณไปข้างหน้านะคะ อยากให้เชื่อมันมีพื้นที่ที่ใช่พื้นที่ที่เพียงพอสำหรับตัวตนของคุณนะ เรามาดูพลังงาน affirmation แล้วก็พลังงานการ manifest กันค่ะ ช่วงเวลานี้เนาะ ขอดูในเรื่องราวของความรักหน่อยจ้ะ การเงิน การงาน love and relationship เงินกับความรักเนาะ ช่วงเวลานี้หลักๆ I attract only positive, supportive, fun, loving people into my life นะคะ I express myself fully as an act of self-love การรักตัวเองที่มากขึ้นด้วยในเวลานี้ แล้วก็เหมือนตัวคุณเชื่อมั่นในการอยากจะดึงดูดเฉพาะพลังงานที่ดี พลังงานที่ใช่เข้ามานะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินก็เช่นกันทำในสิ่งอะไรที่คุณรัก กมลว่ามันเหมือนเป็นแรงดึงดูด เอ่อทำให้เรามีแรงขับเคลื่อนในเรื่องของการเงินที่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ประมาณนี้จ้ะ โอเค คนที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ ลองพิจารณาดูนะจ๊ะ ตัดสินใจดู อืม ก็ขออวยพรให้ได้เจอได้เจอกับความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก การงาน การเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาพบมาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ